ข้อ 22 ฎีกาทักขิณาวิภังคสูตรนั้นว่าบทว่าคุณสังขายะความว่าเพราะการคำนวณด้วยคุณคือเพราะความเป็นทักษิณามีผลมากทักษิณาพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่ามีผลพึงนับไม่ได้ก็เพราะความที่ทักษิณานั้นบุคคลถวายเฉพาะสงฆ์ก็การถวายเฉพาะสงฆ์มีด้วยวิธีใดเพื่อแสดงวิธีนั้นพระอรรถกถาจารย์จึงกล่าวคำว่าสังฆคตาทักขิณาหิเป็นต้นบรรดาบทเหล่านั้นบทว่าจิตติการังได้แก่ความเคารพจากสงฆ์ไม่ใช่จากบุคคลบทว่าอัญญทัตถังความว่าไม่ให้เกิดความคิดขึ้นอย่างนี้ว่าทานเป็นอันเราถวายแล้วแก่ผู้นี้แล้วตกแต่งไทยธรรมด้วยคิดว่าเราจะถวายแก่สงฆ์ย่อมถึงความเป็นอื่นว่าทานเป็นอันชื่อว่าเราพึงให้แก่สามเณรเพราะฉะนั้นทักษิณาของผู้นั้นย่อมชื่อว่าไม่ไปในสงฆ์ทักษิณาย่อมไม่ชื่อว่าไปในสงฆ์ได้เพราะทำจิตให้แปรปรวนไปด้วยอำนาจบุคคลสองบทว่านิเพมติโกหุตวาความว่าไม่ทำความสงสัยให้เกิดขึ้นว่าทานเป็นอันเราได้แก่บุคคลนี้หรือไม่หนอสองบทว่าสังเคจิติการังความว่าเมื่อบุคคลระลึกถึงสังฆคุณมีความที่ท่านเป็นผู้ปฏิบัติดีเป็นต้นให้ด้วยอำนาจความเคารพอันเกิดขึ้นในบุคคลนั้นเหมือนให้พร้อมหน้าสงฆ์ด้วยความเลื่อมใสในสังฆคุณทานที่ให้ในสมณปุถุชนก็ยังมีผลมากกว่าทานที่ให้ในสมณทุศีลย่อมมีผลมากกว่าวงเล็บทานที่ให้ในพระขีณาสพโดยแท้เพราะสมณะนั้นนิมนต์เจาะจงจากสงฆ์และเพราะให้วงเล็บด้วยคิดอย่างนี้ว่าเราถวายแก่สงฆ์ด้วยเหตุนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่าอานนท์เราไม่กล่าวปาติปุคลิกทานว่ามีผลมากกว่าทักษิณาที่ไปในสงฆ์โดยปริยายไรๆพระอรรถกถาจารย์ใส่ใจถึงคำซักถามว่าถ้าทานที่ให้แม้ในสมณะผู้ทุศีลที่นิมนต์เจาะจงจากสงฆ์ยังมีผลมากกว่าทานที่ให้ในพระขีณาสพเมื่อเป็นเช่นนั้นคำว่ามหาบพิตรทานที่ให้แก่ผู้มีศีลแลมีผลมากที่ให้แก่ผู้ทุศีลหามีผลอย่างนั้นไม่นี้ดูกระไรอยู่ดังนี้แล้วจึงกล่าวว่าคำว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสละในนี้คำนั้นพระองค์ทรงละวิธีนิมนต์เจาะจงจากสงฆ์ตรัสด้วยอำนาจนิมนต์สมณะผู้ทุศีลอย่างเดียว